ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็สั่งซื้อเข้ามา สอง ชุดค่ะเป็นรุ่นหินขัดไซส์ใหญ่สีเขียวแก๊สสองหัวถ่านตรงกลางหนึ่งหัวทั้งสองชุดค่ะ
ค่ะ
รุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ สี่สิบห้า ได้ค่ะทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียว
ค่ะ
สาม เตาไม่เกิดอันตรายแน่นอนค่ะ และงานที่ร้านจะเป็นงานแยก สอง ชิ้นค่ะ ยกเคลื่อนย้ายได้สะดวกแน่นอนค่ะเคาน์เตอร์เตาของเราไปตั้งมุมไหนๆก็ดูสวยดูเข้ากับทุกมุมค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีเคาน์เตอร์เตาแบบนี้ก็รีบเข้ามาจับจองกันนะคะ
ค่ะ
ราคาสบายกระเป๋ามาก เริ่มต้นที่หลักพันค่ะ ทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ใช้ถ่าน ใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ และทางร้านยังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านเอง หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ แต่งบ้าน แต่งสวน แต่งห้องครัว มาที่ร้านเราครบจบแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ